เอาละยังไงเดอะค็อปเฮลิเวอร์พูลใกล้จะปิดดีลอิซักด้วยค่าตัวรวมแล้วประมาณ140ล้านปอนด์นะ อะไรยังไงไม่อยากสำรองเหรอเมื่อเพนเน้นปัดสวมชุดขาวเลือกปรอมปีนะ เอาแล้วเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมซัมเมอร์นี้ก็ปล่อยไปเยอะอาเน่ยันลิเวอร์พูลเน้นซื้อขายแบบสมดุลนะ แฟนแห่ชมโจรมีส่วนสำคัญในการช่วยให้เวียดซัดประตูได้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละไงเมื่องานนิดนะของทางฝั่งสื่อเผยลิเวอร์พูลเข้าใกล้ขยับเข้าใกล้ในการปิดดีลอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าของฝั่งนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวรวมแล้วมากกว่าถึง140ล้านปอนด์ในครั้งนี้ โดยลิเวอร์พูลล็อกเป้าอิซักเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพหลักในปัจจุบันของทีมส่วนนักเตะก็เปิดทางในการจะย้ายออกจากนิวคาสเซิลและปัจจุบันนั้นเจ้าตัวก็แยกไปพักฟื้นร่างกายคนเดียวที่สนามซ้อมของเรอัลโซซิดัดเหตุที่สาริกาดงยืนกรานว่าจะไม่ขายแข้งเวอร์ชันปีรายนี้ โดยล่าสุดนั้นทางด้านของ F o x c o f นะครับเว็บไซต์ที่รายงานเกี่ยวกับข่าวของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าการย้ายทีมของอีซักกับลิเวอร์พูลใกล้จะเข้ามาแล้วหลังจากที่หงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมจะจ่ายเงินล่วงหน้าสูงสุด60ล้านปอนด์หรือราว 2.59 พันล้านบาทให้กับนิวคาสเซิลสำหรับดาวเตะในวัย 25 ปีและจะจ่ายเพิ่มเติมอีก 60 ล้านปอนด์หรือราว 2.59 พันล้านบาทในปีหน้าซึ่งหากว่ารวมโบนัสเพิ่มเติมจะทำให้ค่าตัวรวมทั้งหมดเป็น 140 ล้านปอนด์ราว 6.5 พันล้านบาทจากค่าตัวการันตี 120 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 5.19 พันล้านบาทในขณะนี้ ส่วนสกายเยอรมนีเปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีฝ่ายนักเตะก็มีความคิดเห็นเชิงบวกไปอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในครั้งนี้อิซักก็หวังว่าจะสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงระหว่างสโมสรในครั้งนี้ได้จึงจำเป็นจะต้องมีการเสนอราคาที่สูงเป็นหน้าประวัติการณ์ทั้งนี้ลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นด้วยวาจาเกี่ยวกับสัญญาของอิซักที่มีระยะเวลา 6 ปีจนถึงปี 2031 ในครั้งนี้กันแล้ว เอาละยังไงเมื่องานนี้อาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลยืนกรานทีมของตนเคลื่อนไหวในตลาดโดยยึดมั่นความสมดุลในด้านของรายจ่ายกับรายรับหลังจากที่หงส์แดงลิเวอร์พูลขายแข้งได้หลายคนเช่นกันในตลาดรอบนี้ โดยงานนี้หน้าของทางฝั่งอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลยืนยันแล้วว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะทำการเสริมทัพโดยที่ยึดมั่นหลักการทำให้บัญชีสมดุลในครั้งนี้ซึ่งหากว่าไม่นับดีลของจอร์จี้มามาดาฟิชรีผู้รักษาประตูชาวจอร์เจียที่ทำข้อตกลงล่วงหน้ากับบาเลนเซียไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วนั้นช่วงซัมเมอร์ของปีนี้ลิเวอร์พูลก็จะจ่ายเงินไปกับการซื้อนักเตะรวมแล้ว240ล้านปอนด์หรือราว 1,320 ล้านบาทและตัวเลขดังกล่าวก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกหากพวกเขาได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้านิวคาสเซิลมาร่วมทีมซึ่งการที่ลิเวอร์พูลใช้เงินเยอะในครั้งนี้มันก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงพอสมควร หลังโดนถามถึงการช็อปครั้งใหญ่ของทีมในตลาดรอบนี้สล็อตก็ตอบว่าพวกคุณก็รู้ดีไม่ใช่เหรอว่าในเรื่องนี้อยู่แล้วแต่นอกจากการจ่ายเงินเสริมทัพเยอะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ในช่วงซัมเมอร์แล้วนะเราก็เอาเงินเข้าสโมสรได้เยอะเหมือนกันไม่ใช่หรือยังไงช่วง 5 หรือว่า 6 ปีก่อนหน้านี้ตลาดรอบไหนบ้างที่ลิเวอร์พูลขายนักเตะอย่างจาเรลคอนซาเชนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเควินเคเรเฮอร์และก็หลุยส์ ดิอาซในตลาดรอบเดียวกันและก็อนาคตมันก็อาจจะมีความเคลื่อนไหวมากกว่านี้อีกก็เป็นได้คุณต้องมองสถานการณ์ให้ครบทั้งสองด้านผมคิดว่าสโมสรทำงานด้วยแนวทางนี้มาโดยตลอดจริงอยู่ที่ว่าเราใช้เงินไปเยอะแต่ถ้าเราใช้เงินแล้วเราก็จำเป็นจะต้องหาเงินกลับเข้าสโมสรให้จงได้ในระดับหนึ่งอยู่เสมอที่จริงแล้วเราทำแบบนั้นตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีก่อนแล้วจากการที่เราเอาเฟเดริโก เคียซ่ามาร่วมทีมแต่ในขณะเดียวกันก็ขายนักเตะไป3หรือ4คนซึ่งทำให้เรานั้นได้กำไรก้อนโตเมื่อหักจากรายจ่ายกับรายรับสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องทำให้สมดุลที่สุดแน่นอนว่าเรานั้นมีการใช้เงินไปกับการซื้อแต่เราก็ได้เงินกลับมาในครั้งนี้เพิ่มเติมเหมือนกันนะ เอาละยังไงเมื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลแห่ชื่นชมเคอร์ติสโจนหลังมีส่วนสำคัญในการแย่งบอลนำไปสู่การประตูตามตีเสมอฟลอเรียนเวียตในเกมอุ่นเครื่องกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ญี่ปุ่นนะโดยแฟนบอลลิเวอร์พูลออกโรงยกย่องฟอร์มของเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ลูกหม้อที่โชว์บทบาทสำคัญในจังหวะเปลี่ยนเกมหลังสามารถแย่งบอลได้กลางสนามก่อนนำไปสู่ประตูตามตีเสมอของฟลอเรียนเวียตในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซันที่พบกับทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันที่ 30 กรกฎาคมที่สนามนิสสันสเตเดียมในประเทศญี่ปุ่นโดยแมตช์ดังกล่าวลิเวอร์พูลตกเป็นฝ่ายตามหลัง 0-1 ก่อนที่นาทีที่ 62 เวียดเองนั้นจะเปิดซิงประตูแรกในสีเสื้อหงส์แดงลิเวอร์พูลได้สำเร็จจากจังหวะยิงเสียบเสาแรกอย่างเฉียบคมโดยต้นทางของจังหวะนี้เริ่มจากได้บีบและก็แย่งบอลได้ของโจรซึ่งก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่พลิกโมเมนตัมของเกมในครั้งนี้ แม้ว่าคนที่ยิงได้จะเป็นเวียดแต่ว่าแฟนบอลจำนวนมากในทวิตเตอร์นะฮะต่างก็พร้อมใจที่จะชื่นชมกับโจนว่าเป็นคนที่เรียกว่าจุดประกายความหวังกับทีมในช่วงเวลาสำคัญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยตัวอย่างความเห็นจากแฟนบอลลิเวอร์พูลในครั้งนี้นะ เยี่ยมมากเลยโจนอดัมได้กล่าวโจนนายเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะโจเซ่ โจนเล่นดีมากและก็ที่สำคัญคือฟอร์ด้วยทุกคนอยากได้แบบนั้นจริงๆทีนี่ได้กล่าวในเกมนี้ผมคิดว่าโจนเราจะเล่นได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะแคสซี่ LFC ได้กล่าวโดยแฟนฟอร์มของการเล่นทั้งเวียดและก็โจนในเกมนี้นั้นทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลตื่นเต้นกับศักยภาพของทีมและหวังจะเห็นพัฒนาการต่อเนื่องในแมตช์อุ่นเครื่องที่เหลืออยู่ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่นะ เอาละยังไงเมื่อเจอร์แมนเพนแนนอดีตปีกทีมชาติอังกฤษเปิดเผยว่าเขาเองก็เกือบจะได้ย้ายจากลิเวอร์พูลไปที่เรอัลมาดริดตอนที่มีปัญหากับราฟาเบนิเตสกุนซือจอมเฮียบในขณะนั้น โดยอดีตนักเตะที่อายุ 12 ปีแล้วโลดแล่นในเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนานก่อนตัดสินใจ retire เมื่อต้นปี 2018 เขาเคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรโดยอาร์เซนอลจ่ายเงินเป็นสถิติ 2 ล้านปอนด์ซื้อมาจากน็อกซ์เคาน์ตี้ฉะนั้นเขาก็ได้ย้ายไปเบอร์มิงแฮมซิตี้และก็ลิเวอร์พูลตามลำดับก่อนจะเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมผ่านเข้าไปถึงรอบชิงดำแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2007 ก่อนจะแพ้เอซีมิลานอย่างไรก็ตามหลังอยู่ในแอนฟิลด์ 2 ปีเขากลับโดนดองและก็ปล่อยให้ซ้อมในบ่ายวันเสาร์หลังมีปัญหากับเอลราฟาสุดท้ายแล้วเมื่อปี 2009 แพนเนนก็อ้างว่าผู้บริหารของราชาชุดขาวได้ติดต่อเอเจนต์ของเขาแต่สุดท้ายการย้ายสังกัดก็ไม่เกิดขึ้นก่อนจะเลือกย้ายไปที่พอร์ตมัธแบบยืมตัวแทน ซึ่งเขาเป็นการตัดสินใจที่เขาเสียใจมากมันโคตรจะบ้าเลยนะมีหลายต่อหลายคนที่ไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้แต่ว่าเรอัลมาดริดต้องการตัวผมเพนเนนก็ได้กล่าวเป็นปีสุดท้ายของผมกับลิเวอร์พูลผมจะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่แต่สิ่งต่างๆระหว่างผมกับราฟาเบนิเตสไปได้ไม่ค่อยสวยนักโดยมาดริดเองเข้ามาเพราะว่าต้องการปีกขวาไปเสริมขุมกำลังเชิงลึกเรามีการพูดคุยกันและมันก็น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากแต่จากนั้นผมก็ถามตนเองว่าผมอยากจะย้ายไปอยู่ที่นั่นแล้วนั่งบนบัลลังก์สำรองสัก3 ปีหรือว่าผมอยากจะไปที่อื่นไหมเพื่อจะเป็นตัวจริงและก็เริ่มต้นอาชีพของตนเองใหม่กันอีกครั้งมันน่าตื่นเต้นนะแต่ผมเองไม่ได้อยากจะทำในตอนนั้นหากว่าผมย้อนกลับไปได้จะเปลี่ยนการตัดสินใจหรือเปล่าไหมผมหวังว่าผมจะเปลี่ยนนะ เอาแล้วยังไงเมื่ออาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันว่าได้วางตัวรองกัปตันทีมคนใหม่เอาไว้แล้วและนักเตะรับทราบแล้วแม้ว่ายังคงไม่ได้มีประกาศกับทีมก็ตามทีโดยการอำลาของทีมของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปยังเรอัลมาดริดนั้นช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลขาดตำแหน่งรองกัปตันทีมและมีการคาดเดากันว่าใครจะขึ้นมาแทนที่โดย Mohamed Salah แอนดี้ โรเบิร์ตสันและก็อลีสซง เบ็คเกอร์ต่างถูกมองว่าเป็นตัวเต็งโดยหลังเกมลิเวอร์พูลชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 3-1 ที่ญี่ปุ่นโดยกุนซือชาวดัตช์ได้กล่าวบอกเลยนะว่า ลูกทีมยังคงไม่รู้เรื่องนี้แต่ผมคุยกับแต่ละคนแล้วดังนั้นคนที่จะเป็นรองกัปตันทีมผมรู้อยู่ในใจแล้วทุกคนที่ชอบนั้นจะเป็นผู้นำในทีมและฟุตบอลยุคใหม่คุณไม่เคยเห็นแบบนี้มากมายนักผมเองนั้นบอกได้เลยนะว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับพวกเขาหลายคนนักเตะที่มีประสบการณ์ไม่ใช่แค่ประสบการณ์เท่านั้นแต่ยังเข้าใจเกมและก็สามารถช่วยบัญชาการเกมในทีมและก็ระหว่างเกมด้วยซึ่งนั่นก็เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากโดยมันฟังพูดยากนะเราอยู่ต้นเดือนสิงหาคมแล้วเหลือเวลาอีกแค่เดือนหนึ่งในโลกของฟุตบอลอะไรๆก็สามารถเกิดขึ้นได้มารอดูกันอันดับแรกก็คือการกลับบ้านก่อนแล้วช่วงอาทิตย์หน้าจะไปเล่นที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ